สวัสดีครับ พื้นฐานภาษา C ในตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Loop ครับ Loop เนี่ยมันคืออะไร เรามาดูกันก็คือ Loop ปกติแล้วเวลาเราทำงานให้โปรแกรมทำงานเนี่ย โปรแกรมมันก็จะทำงานตั้งแต่บนลงล่างของ main ใช่ไหม ก็อย่างให้แสดงข้อความ A B C D E ปุ๊บ ทีเนี้ย มันก็จะทำลงมาเรื่อยๆ int a เท่ากับ 3 อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำมาเป็นขั้นตอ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 น เป็นบรรทัดต่อบรรทัดก็คือ บรรทัดนี้เสร็จก็ค่อยไปทำบรรทัดต่อไป ทีเนี้ย ปัญหามันก็คือ บางครั้งอ่ะ เราอยากให้โปรแกรมอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ if อ่ะ มันก็เลือกได้แค่ว่าจะไปทางไหนถูกไหมครับ แต่ว่าบางทีเราอยากให้โปรแกรมอ่ะมันทำซ้ำอย่างเดิม อย่างสมมุติผมอยากให้มันปริ้น ตัว A ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้ว ลงไปหนึ่งบรรทัด ทีเนี้ยสมมุติผมอยากให้มันปริ้นสัก50ครั้งเนี่ย ผมคงไม่ต้องมา copy paste มัน50ครั้งแล้วครับ ก็คือวิธีการที่จะบอกต่อไปเนี่ย ก็เป็นวิธีการที่เรียกว่า loop ครับ ก็คือ เราจะมี loop อยู่ สามประเภทแล้วไงที่หลักๆของภาษา C สามประเภท ก็คือเนี่ย loop for ปึ๊บจะเป็น pattern อย่างนี้ loop while จะเป็น pattern อย่างนี้ ส่วน do เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยสามตัวนี้ต่างกันยังไง มาดูทีละอันเลย ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจว่า loop อ่ะ มันคือการที่ให้โปรแกรมอ่ะทำซ้ำจนกว่าเงื่อนไขอ่ะที่เราใส่ให้มันจะไม่เป็นจริง ก็คือก่อนอื่น for เรามาดูกัน for เนี่ย pattern หลักๆ แท้ๆของมันเลยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ เอ้าอาจจะงงว่าทำไมมี semicolon มา2อัน มันเป็นเพราะอย่างนี้ครับ ตรงเนี้ย คือ เป็นที่สำหรับให้เราตั้งค่า ผมจะพิมพ์ให้ดูก่อนนะ อันนี้เขียนว่าอะไรดี อันนี้ดีกว่า มันคืออะไร ตรงเนี้ย ช่องแรกของ for เนี่ย มันจะเป็นที่ที่เราจะกำหนดค่าเริ่มต้นของตัวแปรหรือค่าใดๆก็ตามที่เราอยากกำหนดว่าพอมันเริ่ม for เนี่ย ให้เราเซตค่านี้เป็นเท่านี้ อย่างสมมุติผมมีตัวแปร i ตัวหนึ่ง ผมอยากให้เริ่มมาเนี่ย i อ่ะมันมีค่าเท่ากับ0ผมก็พิมพ์ i เท่ากับ0ลงไปตรงนี้ หรือว่าจะ i เท่ากับ5ก็ได้ คุณจะใช้ยังไงก็ได้ ทีเนี้ย มาที่เนี่ย พอเสร็จตรงบล็อกเนี่ยเป็นเซตค่าเริ่มต้น คุณสามารถใช้คอมมา แล้วก็มีตัวแปรอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ใช้ได้ ก็คือเริ่มมาจะเซต i เท่ากับ0 b เท่ากับ1เสร็จแล้วอ่ะ มาดูช่องนี้กัน ช่องที่2เนี่ย condition มันคือ เราจะทำไปจนกว่า ตรงบล็อกเนี่ยมันจะไม่เป็นจริง คือเป็นเท็จอ่ะ คืออย่างอันเนี้ยผมให้ตอนแรก i เท่ากับ0ใช่ไหม i น้อยกว่า10มันก็จะพิมพ์10ครั้ง เพราะว่าครั้งที่0 1ครั้ง ครั้งที่1 2ครั้ง แล้ว คือครั้งที่0 1ครั้ง ครั้งที่1อีก1ครั้ง ครั้งที่1เลยกลายเป็น2ครั้ง เอ้ย เดี๋ยวสับสนเปล่า เอาเป็นว่า มันทำครั้งที่0ครั้งหนึ่ง ครั้งที่1ครั้งหนึ่ง ครั้งที่2ครั้งหนึ่ง ไปจนถึงครั้งที่9 พอถึงครั้งที่10เนี่ย อันนี้สมมุติผมให้มันเพิ่มทีละ1นะ ลืมไปครับ ผมให้มันเพิ่มทีละ1ก็คือ ผมให้มันทำ0 1ครั้ง1 1ครั้ง2 1ครั้ง ก็คือ เนี่ย พอมันถึงครั้งที่10 i มันเท่ากับ10เสร็จ มันก็จะเช็ค 10 น้อยกว่า10 เป็นเท็จ ก็เลยไม่ทำข้างในนี้ จะไปต่อข้างล่างทันที ทีเนี้ยต้องมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คืออะไร อันเนี้ยมันจะเป็นที่ที่หมายความว่าหลังจากจบลูปรอบนึงเนี่ย มันจะทำอะไรกับตัวแปร โดยในที่เนี่ยผมเขียนว่า i บวกบวกเนี่ย มันหมายความว่าให้ i เพิ่มขึ้น1 การเขียนตัวแปรแล้วเขียนบวกบวกไปข้างหน้าหรือข้างหลังของมันเนี่ย อย่างอันนี้ก็ได้ มันเป็นการเพิ่มค่า1 ครั้งอ่ะ ก็คือเหมือนกับมันจะมีค่าเท่ากับ i เท่ากับ i บวก1อันนี้เท่ากัน แต่ว่า อาจจะสงสัยว่าทำไมมีบวกข้างหน้า และยังมีบวกข้างหลังอีก ตรงเนี้ยผมจะอธิบายหลังจากจบเรื่องลูปแล้ว มันจะเป็นเรื่องการดำเนินการพื้นฐาน ทีนี้เรามาดูก่อน คืออันเนี้ย เรามาดูทั้งประโยคเลยว่าหมายความว่ายังไง ทั้งบรรทัด มันหมายความว่าเริ่มมาให้ i เท่ากับ0ทีเนี้ย หลังจาก i เท่ากับ0เสร็จอ่ะ ก็มาทำบรรทัดนี้ก็ให้ปริ้นค่า i ออกมา แล้วก็จบ จบเสร็จทำอะไร จบเสร็จก็ดู i บวกบวก ก็คือเพิ่ม i ขึ้น1 i ตอนนี้ก็จะเป็น1 พอเป็น1เสร็จก็เช็ค อีกรอบ เนี่ย เหมือนกับวนกลับมาเนี่ย มาเช็คตรงเนี้ย พอเช็คเสร็จ อ้าว i เท่ากับ1 1 น้อยกว่า10 เป็นจริง ก็ทำใหม่อีกรอบ ก็ปริ้นอีกรอบ ก็ปริ้น i ออกมา ก็จะเป็น1 พอปริ้น1ออกมาเสร็จเนี่ย มันก็จบ แล้วก็บวก1ครั้งเป็น2 i ก็จะเท่ากับ2ตอนนี้ พอ i เท่ากับ2 มันก็วนมาดูอีก 2 น้อยกว่า10 อ้าว ก็ยังเป็นจริงอยู่ ก็ปริ้นอีกรอบ ทีนี้เรามาลอง compile ดูเลยดีกว่า 007เนี่ย จะเห็นได้ว่าเป็นอย่างที่พูดเมื่อกี้ ก็คือเริ่มมา0มันก็เช็ค เช็คเสร็จ ยังไม่เป็นเท็จ ก็ปริ้น แล้วก็เพิ่ม1 เช็ค ยังไม่เป็นเท็จ ปริ้น แล้วก็เช็คใหม่ จนกว่าจะเท็จ สังเกตว่าพอ9เนี่ย มันปริ้น9เสร็จ มันจะมาตรงนี้ i จะเพิ่มเป็น10 พอ i เพิ่มเป็น10 มันไปเช็ค เช็คเสร็จ 10 น้อยกว่า10 เป็นเท็จ มันก็เลยไม่ทำตรงนี้ มันจะลงมาข้างล่างทันที แล้วก็คือจะหลุดออกจากวง loop for ทันที ทีนี้ เรามาดูกันว่า while เนี่ยยังไง จากที่เห็นเนี่ย for สังเกตนะครับว่ามันจะมี 3 บล็อกอย่างนี้ แต่ while เนี่ย ถ้าให้พูดจริงๆก็คือมันมีบล็อกเดียวนะ เนี่ยก็คือบล็อกนี้ ถามว่าแล้วมันคืออะไรอ่ะ ก็คือเราต้อง กำหนด ตรงเนี้ย for มันจะมีให้กำหนดค่าเริ่มต้นข้างในวงเล็บเลย แต่ว่า while เนี่ยเราต้องกำหนดค่าอะไรก็ตามก่อน อย่างตรงเนี้ยผมให้ i เท่ากับ 0 ก่อน แล้วตรงเนี้ยใส่อะไร ตรงนี้ใส่เงื่อนไขว่าในขณะที่วงเล็บเนี่ยยังเป็นจริงอยู่ ให้ทำข้างในนี้เรื่อยๆ จนกว่าในวงเล็บเนี่ยจะไม่เป็นเท็จ เอ้ย จนกว่าวงเล็บนี้จะเป็นเท็จ ขอไว้ครับ สับสน นี่ i น้อยกว่า 10 print f i ทีเนี้ยพอเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีบล็อกหลังที่เราใช้สำหรับเพิ่มค่า i เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย เราก็ต้อง เพิ่มค่า i เหมือนกัน เพราะไม่งั้นน่ะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ตรงนี้ไปใช่ไหมครับ i เท่ากับ 0 เข้ามา 0 น้อยกว่า 10 ปริ้น 1 ครั้ง แล้วก็จบ แล้วก็ i เท่ากับ 0 อีก เพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัว i มันก็จะวนไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบเป็น infinity loop ทีเนี้ยมันก็จะมีค่าเหมือนเดิม นี่ค่าเท่ากันก็คือเริ่มมาให้ i เท่ากับ 0 ในขณะที่ i ยังน้อยกว่า 10 อยู่เนี่ย ให้ปริ้นตัวนี้เรื่อยๆ พอปริ้นเสร็จเนี่ย ให้มันมาทำงานคำสั่งเพื่อเพิ่ม i 1 ตัว แล้วค่อยกลับไปเริ่มวง loop ใหม่ พอเริ่มวง loop ใหม่ มันก็จะเช็คเหมือนเดิม แล้วก็ print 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 เหมือนเดิม เสร็จแล้วทีเนี้ยมาดูกันว่าทำไม ต้องมี do อีก สังเกตว่า do เนี่ยมันก็มี while ในตัว แล้ว do กับ while เนี่ยมันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงไหน while แล้วข้างในวงเล็บคือเงื่อนไขที่ ตราบใดที่เงื่อนไขข้างในวงเล็บเนี่ยยังเป็นจริง มันก็จะทำเรื่อยๆ เหมือนกันเด๊ะเลย ต่างกันตรงที่มี do มีมาทำไม ดูนี่เลยครับ ทีเนี้ยผมจะกำหนดให้ว่า i เนี่ยมันเท่ากับ เท่าไหร่ดี 0 บอกไปเลย ถ้า i น้อยกว่า 0 ทีเนี้ยสังเกตว่า i น้อยกว่า 0 เนี่ย ก็คือ 0 น้อยกว่า 0 มันจะเป็นเท็จ ให้ดู while ก่อน ดูพร้อมกันเลยก็ได้ครับ ก็คือ ผมจะปริ้นให้ดูเลย ทีเนี้ยเริ่มมาดูก่อน while เนี่ย ผมจะให้มันทำเมื่อ i น้อยกว่า 10 ก็คือ 0 เอ้ย i น้อยกว่า 0 ก็คือ 0 น้อยกว่า 0 เนี่ย มันจะเป็นเท็จ พอมาถึงตรงเนี้ย มันก็เลยจะไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ลงไปเลย ในขณะที่ดูเนี่ย ก็ใส่เงื่อนไขแบบเดียวกัน แต่ว่ามันจะเกิดผลยังไง เราจะมาดูกันครับ พอเป็นอย่างนี้หมายความว่าไง หมายความว่า while เนี่ย พอมาถึงอ่ะ มัน i เท่ากับ 0 เลย 0 น้อยกว่า 0 เป็นเท็จ มันก็เลยไม่ทำอะไรในวงเล็บนี้เลย แต่ว่าทำไมดูถึงพิมพ์ 0 มาตัวหนึ่ง เป็นเพราะว่า พอให้ i เท่ากับ 0 เนี่ย มันจะเป็นเงื่อนไข จะเป็นจริงหรือเท็จอะไรก็ตามแต่เนี่ย ดูอ่ะ มันจะทำข้างในวงเล็บก่อน 1 ครั้ง พอทำ1ครั้งเสร็จก็คือมาถึงอ่ะ มันไม่ดูอะไรเลย มันปริ้น i ออกมาตัวหนึ่ง 0 พอปริ้น 0 ออกมาเสร็จให้ i เพิ่มขึ้น 1 แล้วค่อยมาเช็คเงื่อนไข อ่ะทีเนี้ย ถ้าผมพิมพ์อย่างนี้ ให้ i น้อยกว่า 1 ดู เอา กดผิดนะครับ
じゃじゃーん、ピポ、じゃじゃーん。
สักครู่ แฮมเซียอ่านต่อแล้ว เนี่ยมันก็ยังค่าเหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะว่า i เท่ากับ 0 แล้วก็มาทำ1ครั้ง ปริ้น 0 ออกมา แล้วก็เพิ่ม i เป็น 1 แล้วมันก็ค่อยเช็ค 1 น้อยกว่า 1 เป็นเท็จ มันก็เลยไม่ทำอะไรต่อ ก็เนี่ยมันจะมาทำทีหลังเห็นไหมครับ แต่ยังไงมันก็ต้องทำอย่างน้อย1รอบอยู่ดี นี่คือความต่าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Loop ก็คือจะมี Loop หลักๆเนี่ย3แบบ ก็คือ for while do while ความต่างก็คือ for เริ่มมาเนี่ย เราสามารถกำหนดค่าเริ่มต้น แล้วค่อยกำหนดเงื่อนไข แล้วก็กำหนดค่าที่เปลี่ยนไปในแต่ละรอบโดยการใช้ semicolon คั่น ส่วน while เนี่ย มาถึงอ่ะ ในวงเล็บเราจะใช้กำหนดเงื่อนไขเท่านั้น แล้วก็ค่าเริ่มต้นอะไรก็ตามคุณก็ต้องกำหนดไปเอง หรือมันอาจจะใช้ในกรณีที่มันมีค่ามาจากอย่างอื่นอยู่แล้ว คือคุณคำนวณอะไรมาก่อน แล้วก็มาใช้ while หรือดู เป็น Loop ที่3 ก็คือดูจะเหมือนกับ while เด๊ะๆก็คือใส่ เงื่อนไขในวงเล็บ แต่ว่าที่ต่างกัน นิดนึงก็คือ ดูเนี่ยจะทำอย่างน้อย1รอบ คือทำไปก่อน1รอบค่อยเช็คเงื่อนไข ทีนี้ก็หมดแล้วครับสำหรับเรื่อง Loop ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง การดำเนินการพื้นฐานอย่างบวกลบใส่ค่าในตัวแปรไอ้บวกบวกนี่ก็ด้วย เนี่ยว่าแล้วก็เราจะมาพูดกันเรื่อง การใช้งานoperator พื้นฐาน แล้วก็บวกบวก i เนี่ยมันต่างกับ i บวกบวกอะไรเงี้ยยังไง ก็พบกันได้ในคลิปหน้าครับ ผมรู้สึกคลิปนี้ผมก็ <laughs> รู้สึกจะพูดอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ถ้ามีอะไรก็ ถ้ามีอะไรแนะนำหรือติชมเป็นข้อตำหนิหรืออะไรให้ผมปรับปรุงก็ สามารถคอมเมนต์ได้ใน YouTube เลยครับ หรืออาจจะเข้าไปในเว็บที่เป็นต้นสังกัดผมก็ได้ thaigamezone.net ก็สามารถไปบอกกันได้ว่าตกลงมีตรงไหนควรปรับปรุงตรงไหนควรที่จะแก้ไขบ้างก็ จบแค่นี้นะครับสำหรับเรื่อง Loop ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ